สวัสดีครับ ช่องน้าเสริมกกอก มาดูวิวร้อยล้านตาชาญอีกแล้ว มาดูวิวพันล้านตาชาญอีกแล้วครับ ตาชาญหนีก็เลยลอยมาเบิงบอฟ้าร้อง ฟ้าร้องเมื่อแดดออก
คือว่าฝนตกหน่อย ตกขึ้นในห้องจริง
ฟ้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฟ้าร้องเมื่อแดดออกนะครับ
ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ท้องฟ้าแจ่มใส แต่ฟ้าร้องครับ ดู ดูทุ่งนาครับ ไปดูคน คนใส่ตั๊กแตนครับ มาดูครับวิวพันล้านตาชาญ เดี๋ยวตอนนี้กลายเป็นโรงครัวแล้วครับ ดูครับ
โทรศัพท์เท่าเด้นี่
อันนั้นนี่ถึงถึงถึง
สามคืน
ผู้เด้อยู่เต็มดอนหมุน่ะพาแน่
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่ทำอะไรกันครับ
โอ้ย เห็นหาแนวกินเที่ยงก่อน
อ๋อ ใส่แมงยุงโย
ไหว
แม่งหยังซะ
แม่นนั่นแหล้ว
ตั๊กแตนนี่เป็นตั๊กแตนนะฮะ มีแม่ต่อด้วย แม่ต่อนี่ครับ อย่าไปจับใส่เด้อตอดเด้อ
แต่คงจะว่าแม่มันถ้าที่เป็นลูกมัน
แม่มัน
ผัวมันบ่แม่นบ่
บ่ผัวมันนอนที่เรือนบ่
ฮะผัวขี้คร้านแท้
ไอ้
ว้าย
ดูครับ การทำกับข้าวคั่วตั๊กแตน ก่อนจะเอาไปคั่ว มันจะอร่อยมากครับ
มันออกก่อนเด้อ
เอาครีมออกก่อน ดู
ไผเขาก็บ่หัวบ่ตรง
ดูนาตาชาญครับ ท้องนาเขียวขจี เต็มไปด้วยใบข้าว ยังไม่มีรวงข้าวครับ ดูวิวภูหลวง ภูหลวง บ้านผมเอิ้นง่อมเงาะมันนี่ครับ บ้านผมเอิ้นง่อมเงาะภูหลวงอันนี้ บ้านเจ้าเอิ้นคือกันอยู่บ่ ซูมไปดู
บ่เหมาะหลวง
ซูมไปดู ไอ้ง่อมเงาะภูหลวงครับ จะมีคนเดินอยู่ไหม โอ้ยแต่กล้องค่อยไม่เห็นชัดคักเลยผู้เห็นกระแตกระรอกแล่นทึนๆอยู่บ่ <laughs>
เป็นตาซับแต่ของเจ้านี่
นี่เห็นไหมครับ หลังคา หลังคาวัดนะฮะ
ยังเป็นหลังคาอยู่
แม่นบ่วะ แม่นบ่หลังคาวัดนี่วะ ที่พักสงฆ์นะฮะนี่หลังคาสีเขียวนี่ครับ ภูหลวงฮะ หลวงอีหลีครับ ใหญ่ ซูมเข้ามาให้เบิ่งใหญ่ขนาด ออกไปไกลๆน้อยขนาด
มือน้อยมือใหญ่ มือใหญ่
ภูหลวง
กา มือน้อยฮุบเขา เก๋แต่เจ้า
นี่ครับข้าวตาชาญ
จักตาชาญไปเฮ็ดหยังหรอกปกปกอยู่พุ่น
ตาชาญไปไหน
พู้นแหล้วอยู่หนองหลวงพู้นแหล้วจักเราไปเฮ็ดคลิปหยังปก
โอ้ เราไปหาไอ้ต้น
โอ้ยหยาห่วงสร้าง
โอ้ยย่างงวงช้าง
แกไปหาหญ้างวงช้างกับ อะไรนะ
สาบเสือ
รากของมัน รากของสาบเสือใช่ไหม
ใช่
เอารากมันมา มาต้มกิน ชงใส่กาแฟนี่ห้วย บ่อยากหลับเลยครับ ย่างหาวอยู่ด้องด้องหมดมื้อพู้นแหละครับ
เป็นหยังจังหยัง
ว้าย มันดีด มันดีดเด้อ ชงใส่กาแฟ โควิดตายหมดกินเข้าไปมันย่างอยู่บ่เซาโควิดก็ได้
ขอใหญ่
เมื่อยตาย โควิดก็ได้
โควิดเมื่อย
แม่น <laughs> ย่างอยู่บ่เซา โควิดเมื่อย ตายคลอเลย
โอ้ย
<laughs> เราบ่ต้องไปเข้าดอกเซวอกเซเว่นบัดนี้
ต้องรู้จักแล้วบ่
เรารู้จักแล้ว ต้มรากสาบเสือแล้วก็รากของงวง หญ้างวงช้างบ่
หนังของสร้างนี่ต้มทั้งไอ้ไอ้ต้นทั้งหาก
ต้มทั้งใบทั้งต้นทั้งรากเลย
เออต้มเบิดตระกูลมันนะ
ต้มหมดลำหมดต้นเลยครับ
พ่อจะหาตรงไหน
งวงช้างก็ได้เพิ่นว่า เอามาชงใส่กาแฟบัดนี้กิน ย่างอยู่หมดมื้อ หาวอยู่ด้องด้องแหละ โควิดกินเข้าไปว้ายย่างตายเมื่อยโควิด
ไปหรอ
คนใหญ่กว่าโควิดบ่ตายครับ โควิดตายก่อน ท้องฟ้าก็โอ้โหสวย ฟ้าร้องเมื่อตอนแดดออกนะฮะ
ครับอีกแล้วครับตอนนี้
ฝนสิหมดแล้วมั้งนี่ ฝนสิหมดแล้ว แดดจังว่างอยู่ฟ้าร้อง
แล้ว
มันสิเบิดมันก็สิได้
ก็ได้กินคือเก่าล่ะครับ
มี
ข้าวน่ะ บ่มีไผกินแกลบกินรำดอก
เข้าไปกินอันนั้นด้วยเลย
ไง
<laughs>
เข้าไปกินอะไร กินเนื้อนะครับ เข้าไปกินเนื้อมีถุง
นี่ครับข้าวตาชาญ งามอีหลีครับ
ตัดถุงขาดเลยครับพี่น้องโอ้โห ได้เลย ตัด
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
โอ้ตายเบิด
เห็นไหม
ไม่ได้จะต้นเลย
ตาชาญมาแล้ว
มีความหลาย น้ำมันโรมตายเบิด
ถ้าตกทีแรงๆก็จะน้อยถ้าน้ำลดก็นี้ก็
เออ
แกไปดู ต้น
มาแหละ
งวงช้างมาไม่ ตายหมดแล้วน้ำท่วมครับ ตกหน้าแล้งนิดๆครับ
ตกหน้าแรงก็บ่อยาก
ต้นหนาวนี่
เอาตาชาไปไหนมา
เริ่มมีแล้วเยอะแยะครับ
ฮะ
ตาชาญมาแล้ว
ไปหายาวัวช้างน้ำบวมตายหมด
ไปห่วงช้างไปเบิ่งงวงช้าง
ไปเบิ่งงวงช้าง
ไปหาเบิ่งหญ้าง่วงช้าง
งวงช้าง
ไปเบิ่งแค่หยัง
โอ้ย
เบิ่งมาเสียงเห็ด
เพิ่นว่า
ว่าจะมาต้มน้ำร้อนให้ยายสมควรกิน
แก้หยัง
เขาว่ามันเป็นยาดีเนาะ
ยาดี
แล้วมันแก้หยัง
แก้บ่สุโรคว่าแก้ไข้แก้หนาวแก้อิหยังมีเบิด
แก้ไขเออเขาว่าต้มกินแก้ไข
ใครผู้ใดเป็นโควิดโควิดมานี่
แก้ไข้แก้โรคกระเพาะกระแพะอิหยังมีเบิดแก้โคบอก
กินกระเซเออกระเซ้า
สมุนไพร
หมุนไพร
เขาเว้ามา
ยินเขาเว้ามา
ส่งใส่กาแฟ
เอาเอา
ผมก็ตอกกันไป
เขาเว้าบ่เป็นหูเขาเว้า
ส่งใส่กาแฟหาวดองๆเลยมื้อนี้
โอ้ยตั้งแต่โทรกันเขามาตัดหญ้าเนี่ยท่านแท้เด้อหนูร่วมเขาตั้ง หนูก็ตัดหญ้าโทรมาคอยให้จัด
ดูครับ
ไปซื้อน้ำมันมาให้เขามื้ออื่น
วันละสามร้อย
มันบ่ได้
ได้วันละสามร้อยน้ำมันเฮา
โอ้ยเนาะผู้หนึ่งก็ถ่ายคลิปผู้หนึ่งก็เถียงกันอยู่เนาะโอ้ยจะเป็นนักเลงคักเนาะ
เห็นบ่
ว่าแต่ผู้หนึ่งถ่ายคลิปสองคนถ่ายคลิป
เออ
ยายสมควรถือหยัง พ่อ
หาวปัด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 ผู้หนึ่งก็
พ่อเฒ่าเห็นบ่
ผู้หนึ่งก็ถืออันนี้อยู่นี่
<laughs>
สร้างบางอาจมาเถียงเมียแถบบัดนี้
ไปแล้วครับ ตาชาญไปแล้วครับ
ซอยบักฮุงจ้วยจ้วยจ้วยผู้หนึ่งมาใส่กระบูด กับ
ท่านลกหญ้าได้อยู่สามร้อยนะ
เออ
ไปแล้วครับตาชาญ
ท่านตัดหญ้าคันแท้แกงไปแกงมามันปวดแขน
ก็เอาแล้วจมขึ้นบัดนี้
อ่า
ตัดมอเตอร์ไซค์ได้ถุงบัดนี้ครับ
เดี๋ยวครับ
งัดขึ้น
พอจะไปอันจะไปเทงหั่นบ่
สิได้กิน สิได้ขัวง่ายอยู่ตั๊กแตนนี่
ขึ้นปึ๊บ
สำหรับคลิปนี้คิววิวพันล้านตาชาญขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ที่ช่วยกดไลก์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผม กดติดตามให้ครับ
นั่งกับ
กดหยังก็กดเข้าไปโลดครับ ขอแต่เบิ่ง กดห่ำเข้าไปโลดครับ
อันนี้อันนี้ช่างทำงานสบายนะครับ
สวัสดีครับ